ต่อมาคนนี้ครับผมหลายๆคนอาจจะจำเธอได้ แต่ถ้าจำไม่ได้ไปดูคลิปนี้ครับ เธอคนนี้
Fake it, fake. 渦巻きナルト。うちはサスケ。春のさくら。
นี่คือเธอเอง เธอมีชื่อว่าลีน่าคิมดูจากนามสกุลก็พอจะเดาได้ใช่ไหมครับ เกิดวันที่ สามสิบ มกราคมครับผม ปี สองพันสาม และตอนนี้ก็ สิบแปด ปีครับ เธอเกิดที่อัลมาตีครับผม คาซัคสถาน เป็นลูกครึ่งคาซัคสถานกับเกาหลีครับผม ที่ดูจากนามสกุลตอนแรกอะพ่อเธอเป็นคนเกาหลีแม่เธอเป็นคนคาซัคครับผม เธอราศีกุมภ์ครับ อย่างที่รู้ๆกันครับผม เธอเป็น TikToker นะ คนตาม ยี่สิบหกจะยี่สิบเจ็ด ล้านแล้ว และนี่คือ ไอ จี ของเธอครับผม เป็น ไอ จี Star ด้วย เธอโพสต์ TikTok ครั้งแรกนะครับผม คือเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด คลิปคอสเพลย์แต่งเป็นตัวสติทคลิปที่ทำให้คนรู้จักเธอก็น่าจะคลิปที่เปิดไปเมื่อกี้ครับ เอกลักษณ์ของเธอก็คือปากแบบยิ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 บเหมือนอ่าอะไรอะเขาเรียกอะไรหนูแฮมสเตอร์ และเธอก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของบ้าน Yellow House ซึ่งบ้านนี้มีหลายคนเลย คิดถึงสมัยก่อนเนาะที่แบบ TikToker ดังๆ จะมีบ้านเป็นของตัวเองอะซึ่งสมัยนี้แบบไม่ค่อยมีแล้ว คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ